สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้เราได้ เก้าอี้แคมปิ้งมานะครับ อันนี้ 390 บาทนะครับ รวมค่าส่งก็ 400 นิดๆนะครับ 418 บาทนะครับ นี่เป็นเก้าอี้แคมปิ้งจากดูโฮมนะครับนี่ครับ เป็นสีเขียวนะครับนี่ครับ ผลิตจากจีนนะครับ ดูนะเดี๋ยว นี่ครับเก้าอี้สนามผ้าใบนะครับ รุ่นแคนู BA 277เขียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้นิดนึงนะครับนี่ครับ นะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับเป็นถุง หิ้วสะพายนะครับสะพายได้ครับนี่ครับ เป็นไงครับ นี่ครับเรามาดู ดึงออกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ สีชันแล้ว เลยหมดแล้วนะครับ สีชันนะครับประมาณนี้ เก้าอี้นี่ครับ เก้าอี้แคมปิ้งนะครับ นี่ครับก็จะมาประมาณนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับนี่เป็นคนตัวใหญ่มาก หนัก80เกือบ90นะครับ นี่ครับดู มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับนี่ที่วางแก้ว นะครับก็จะประมาณนี้พอดีนะครับเนี่ย มันตัวใหญ่มากนะครับนะดูด้านข้างนะครับ ดูครับเนี่ยครับตัวใหญ่ ก็นั่งสบายนะครับ ผ้าก็โอเค นะครับแต่มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับชอบขาดนะบางรุ่นนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับราคา300ครับ390 บาท นะครับนี่ครับ ด้านหลัง นะนี่ครับ งานนะครับเป็นไงครับนะครับ พาดูใกล้ๆครับมา นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ แนะนำให้ดูนะครับเราสั่งมาใช้เองนะครับนี่ครับ390 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับราคา กับคุณภาพ ก็นี่ครับถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูครับดูโฮมมีทุกสาขานะครับแต่ อันนี้ผมสั่ง ใน Lazada มานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ